ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากทั้งศิษย์และอาจารย์ยุ่งยากกับการเขียนสัญญาจนเสร็จสิ้น สัญญาที่เขียนขึ้นจะผูกมัดพวกเขาทั้งสองและยังเป็นสิ่งยืนยันความเป็นศิษย์และอาจารย์ ศิษย์ที่ดีของข้าจากนี้ไปข้าจะถ่ายทอด ทักษะศักดิ์สิทธิ์ผลาญมังกรที่ทรงพลังที่สุดของข้าให้แก่เจ้า เจ้าต้องฝึกฝนให้หนัก ในอนาคตเจ้าต้องตามหาศิษย์พี่ผู้ยิ่งใหญ่ของเจ้าเพื่อให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลเจ้า หวงเจียนเทียนหัวเราะพลางจัดแต่งผมเผ้าที่ยุ่งเหยิงของตน เฉินเซี่ยงยิ้มกว้าง อาจารย์ ในอนาคตเหล่าศิษย์หลานของท่านต้องเรียกข้าว่าศิษย์ลุงหรือไม่ หวงเจียนเทียนคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะแตะศีรษะเฉินเซี่ยง เด็กน้อยแท้จริงแล้วเจ้ามีเป้าหมายเช่นนี้หรือ ดับอาวุโสเป็นเรื่องที่ต้องทำให้กระจ่าง แน่นอนเจ้าพวกนั้นต้องนับถือเจ้าเป็นศิษย์ลุง แต่เจ้าเองก็ห้ามเปิดเผยว่าข้าเป็นอาจารย์และอย่ามองข้าเหมือนข้าเป็นบ้า ข้ารู้ที่เบื้องนอกนั่นมีหลายคนเกลียดชังข้า หากพวกเขารู้ว่าเจ้าเป็นศิษย์ของข้า นั่นย่อมทำให้เจ้าลำบากเสียเปล่า เฉินเซี่ยงแข็งค้างไปชั่วครู่ก่อนกล่าวด้วยรอยยิ้ม อาจารย์ท่านใช้ที่นี่เป็นที่หลบภัยหรือ ฮ่าฮ่าอาจารย์ของเจ้าผู้นี้นับว่าแข็งแกร่งทีเดียว ใช้ที่นี่เป็นที่หลบภัยหรือ ข้าอยู่ที่นี่เพื่อสำนึกผิดและเริ่มใหม่ ไม่เช่นนั้นข้าย่อมไปแดนนิรันดร์บ้าบอหนันแล้ว หวงเจียนเทียนแตะศีรษะเฉินเซี่ยงอีกครั้ง เด็กน้อยเมื่อเจ้าออกไปเบื้องนอก อย่าได้ป่าวประกาศว่าเป็นศิษย์ของข้า แม้การทำเช่นนั้นจะทำให้เจ้ามีเกียรติศักดิ์ศรี แต่นั่นก็เป็นการนำปัญหามาสู่ตนเช่นกัน เฉินเซี่ยงขดปากพลางกระซิบอะไรกัน การที่ท่านรับข้าเป็นศิษย์ก็เหมือนหนูที่ซ่อนอยู่เช่นนั้นหรือ เด็กน้อยฟังข้านะจริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่ข้าต้องอยู่ที่นี่ก็เพื่อหลบหนี ส่วนเรื่องสำนึกผิดนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง ข้าหลบซ่อนอยู่ที่นี่ก็เพื่อไม่ให้พวกมันฉกฉวยทักษะศักดิ์สิทธิ์ผลาญมังกรของข้า ทักษะศักดิ์สิทธิ์ผลาญมังกรมีมากมายหลายประเภท ไอ้พวกนั้นมีระดับ3 6ไม่ก็9แต่ข้ามีระดับสูงสุดจึงทำให้พวกแดนสารเลวต้องการฉกชิงมันไปจากข้า หวงเจียนเทียนกล่าวเฉินเซี่ยงค่อนข้างสงสัยจึงกล่าวถาม อาจารย์ข้าก็มีทักษะสับผลาญมังกรเช่นกัน เฉินเซี่ยงต้องการบอกหวางเจียนเทียนเรื่องทักษะรัศมีมังกร แต่หวางเจียนเทียนกลับกล่าวอย่างเหยียดหยาม รัศมีมังกรหรือในสายตาข้า มันเป็นทักษะมังกรที่ด้อยค่ามันสามารถใช้ออกด้วยความแข็งแกร่งแค่บางส่วน อีกอย่างมันยังดีไม่เท่ามังกรน้อยเสียด้วยซ้ำ อำนาจมังกรที่แท้จริงนั้น หากฝึกฝนมันอย่างดีย่อมสามารถสังหารมังกรโตเต็มวัยได้เลยทีเดียว ส่วนรัศมีมังกรทำได้เพียงจำลองรัศมีลมหายใจของมังกรเท่านั้น ขณะหวงเจียนเทียนกล่าวเขากางฝ่ามือออกและปรากฏเป็นลูกบอลสีขาวขุ่นลอยออกมาจากฝ่ามือ หลังจากบอลขาวขุ่นปรากฏขึ้นไม่นาน เฉินเซี่ยงรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักกว่า100,000จินกดทับลงมาที่ตัวเขาเฉินเซี่ยงรู้สึกราวกับว่าตนเป็นเรือลำเล็กที่ลอยอยู่กลางพายุและถูกแรงลมมหาศาลพัดพาไปไกลภายในพริบตา เฉินเซี่ยงพยายามจะชกไปที่กำแพงอีกด้าน แต่ร่างกายของเขากลับไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เนื่องเพราะมีแรงกดดันที่แข็งแกร่งกดทับร่างกายส่วนบนของเขาไว้ ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกไม่อึดอัดเป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงเปล่งเสียงร้องออกมาหนึ่งครั้ง ในเวลานี้เขาเห็นพื้นที่รอบๆฝ่ามือของหวงเจียนเทียนเริ่มบิดตัวเล็กน้อย มันคือการบิดเบือนของมิติ หวงเจียนเทียนยิ้มอย่างภาคภูมิใจขณะสลายบอลสีขาวขุ่นบนฝ่ามือ เฉินเซี่ยงถูกกดดันจนถอยห่างกระทั่งตกลงไปในน้ำ เขาค่อยๆว่ายน้ำขึ้นมาช้าๆก่อนจะมาอยู่ใกล้ๆกองไฟ วันนี้เจ้าเห็นความน่าเกรงขามของอาจารย์หรือยัง หวงเจียนเทียนมองไปยังเฉินที่กำลังงุนงงและนอนแผ่หลาอยู่บนพื้น ในตอนนี้ไม่มีความแข็งแกร่งหลงเหลืออยู่ในร่างกายของเฉินเซี่ยงเลย เขากำลังนอนเหนื่อยหอบอยู่บนพื้นไร้ซึ่งคำกล่าวใดๆเฉินเซี่ยงรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ทั้งยังแอบผวากับความแข็งแกร่งของอาจารย์ ในความคิดของเฉินเซี่ยงหวังเจียนเทียนแข็งแกร่งกว่าผู้อาวุโสเม็ดยามากนัก เพียงบอลปราณลูกเล็กๆกลับสามารถทำให้มิติบิดเบือนได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากหวังเจียนเทียนใช้ออกด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดเฉินเซี่ยงไม่กล้าจินตนาการถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นและเป็นไปได้ว่านั่นอาจจะเป็นภัยพิบัติ ความแข็งแกร่งของชายชราผู้นี้อยู่เหนือกว่าจุดสูงสุดของโลกแห่งนักสู้ใบนี้ เขาคือหนึ่งในนิรันดร์ เขาหลบซ่อนตัวอยู่ในดินแดนลี้ลับเพียงเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจจากขุมอำนาจของแดนสวรรค์ หากเขาออกไปภายนอกเขาย่อมดึงดูดความสนใจของพวกมันแน่นอน ซูเหมยเหยาเองก็ประหลาดใจเช่นเดียวกัน เปยู่อยู่กล่าวอย่างจริงจัง ดูเหมือนเขากล่าวความจริง ทักษะศักดิ์สิทธิ์ผลาญมังกรของเขาทำให้ผู้คนจากแดนสวรรค์อิจฉา ที่เขาต้องซ่อนตัวอยู่ที่นี่ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล่า หากเขาไปที่ดินแดนสวรรค์ด้วยความแข็งแกร่งเพียงเท่านี้ นั่นย่อมเป็นเรื่องอันตรายเป็นอย่างมากแม้ในตอนนี้ทั่วร่างของเฉินเซี่ยงจะยังเจ็บปวดอยู่แต่ในใจของเขากลับแอบชื่นชมยินดีเนื่องเพราะเขาได้อาจารย์ที่แข็งแกร่งมากขนาดนี้อย่างง่ายดายปีศาจน้อย ที่อาจารย์ใช้ออกก่อนหน้านี้เรียกว่าอำนาจมังกรมันคือพลังอันแข็งแกร่งที่สืบทอดมาจากมังกรมันน่ากลัวใช่ไหม หากมังกรโตเต็มวัยปรากฏขึ้นบนโลกแห่งนักสู้ใบนี้แค่มันสะบัดหางเพียงหนึ่งคราโลกใบนี้ย่อมถูกทำลายสิ้นใบหน้าของหวงเจียนเทียนเต็มไปด้วยความกลัวเมื่อกล่าวถึงมังกร หวงเจียนเทียนเดินไปหาเฉินเซี่ยงแล้วตบลงบนร่างของเฉินเซี่ยงไม่กี่ทีเฉินเซี่ยงรู้สึกถึงพลังความเย็นแปลกๆกำลังไหลเข้าไปในร่างกายของเขาพริบตาความเจ็บปวดที่มีกลับอันตรธานหายไป ข้ามีเส้นโลหิตหยินหยางลึกล้ำศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้ามีเส้นโลหิตหยินหยางสวรรค์ส่วนเจ้ามีเส้นโลหิตหยินหยางศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตตัวเจ้าย่อมเหนือกว่าข้าและศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้า เส้นชีพจรวิญญาณลึกล้ำเส้นชีพจรวิญญาณสวรรค์เส้นชีพจรวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แต่ละเส้นชีพจรวิญญาณนับว่าหาได้ยากตามลำดับทั้งยังทรงพลังอีกด้วยแต่เส้นโลหิตหยินหยางยังหาได้ยากยิ่งกว่า เฉินเซี่ยงคาดไม่ถึงว่าอาจารย์และศิษย์พี่ใหญ่ที่เขายังไม่ได้พบจะมีเส้นโลหิตหยินหยาง ในนิกายยอดนักสู้เหล่าศิษย์ที่ทรงพลังส่วนใหญ่ต่างก็มีเส้นโลหิตลึกล้ำไม่ก็เส้นโลหิตสวรรค์เพียงแต่พวกเขาไม่ได้เปิดเผยเฉินเซี่ยงเดาว่าหวินเสี่ยวเตาและเจ้าอ้วนต้องมีเส้นโลหิตลึกล้ำไม่ก็เส้นโลหิตสวรรค์ เจ้ามีภาพร่างหยินหยางภายในตันเถียนใช่ไหม ใครก็ตามที่มีสิ่งนั้นย่อมเหมาะสมในการฝึกฝนเคล็ดมังกรเป็นที่สุดหวังเจียนเทียนหัวเราะพลางกล่าวเมื่อซูเหมยเหยาและเปยุอยู่ได้ยินคำว่าเคล็ดมังกรต่างก็ร้องออกมาด้วยความตกใจ กลับกลายเป็นว่ามันคือเคล็ดมังกรข้าไม่คิดมาก่อนว่ามันจะมีอยู่จริงซูเหมยเหยากล่าวขณะตกใจกล่าวได้ว่าทักษะปราณศักดิ์สิทธิ์เป็นทักษะที่เกิดจากการปรับปรุงเคล็ดมังกร สิ่งที่พวกเรามีเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมันซึ่งด้อยกว่าเคล็ดมังกรเป็นอย่างมากเปยู่อยู่กล่าวด้วยความประหลาดใจใบหน้าหวังเจเยยนเทียนปรากฏรอยยิ้มซุกซนเด็กน้อยข้าจะไม่กล่าวถามความลับของเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้าฝึกฝนทักษะอื่นๆด้วยแม้ทักษะเหล่านั้นนับว่าดีแต่มันยังไม่สมบูรณ์แบบพออีกอย่างมันเทียบได้เพียงเสี้ยวเดียวของเคล็ดมังกรแต่อีกไม่นานเจ้าจะได้เรียนรู้เคล็ดมังกรอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เฉินเซี่ยงพอยักหน้าทั้งกล่าวอย่างนอบน้อมเพื่อให้หวังเจียนเทียนสอนเขาหนึ่งชายชราหนึ่งผู้เยาว์ภายในหุบเหวลึกอันมืดมิดชายชราถ่ายทอดวิชาความรู้จากความทรงจำให้แก่ผู้เยาว์อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทั้งยังกระทำอย่างจริงจังที่สุด1 เดือนผ่านไปเฉินเซี่ยงสลักเคล็ดมังกรลงไปในจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้วในยามนี้เขารู้สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการฝึกฝนเคล็ดมังกรสิ่งแรกที่เป็นพื้นฐานที่สุด คือต้องมีเส้นโลหิตหยินหยางแต่ถึงอย่างนั้นยังมีผู้คนจำนวนมากต้องการฉกฉวยเคล็ดมังกรไปเป็นของตนแม้คนเหล่านั้นจะไม่สามารถฝึกฝนได้แต่จากการวิเคราะห์ตีความพวกเขาสามารถสร้างสรรค์วิชาที่ทรงพลังอย่าง ทักษะปราณศักดิ์สิทธิ์ได้ซูเหมยเหยาและเป่ยู่อยู่ที่อยู่ภายในแหวนของเฉินเซี่ยงเองก็จดจำเคล็ดมังกรเช่นกันแม้พวกนางจะไม่สามารถฝึกฝนได้แต่พวกนางก็เริ่มคิดค้นทักษะจากความแข็งแกร่งของเคล็ดมังกรแล้ว แม้การคิดค้นวิชาใหม่จะเป็นเรื่องที่ยากเป็นอย่างมากแต่นั่นก็ยังไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกอย่างพวกนางก็มีเวลาว่างมากมายเป็นทุนอยู่แล้วจดจำเอาไว้ตอนนี้ข้าจะปรับปรุงวิธีการฝึกฝนของเจ้าเสียใหม่ เพราะเจ้ายังไม่ได้บรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงและนั่นก็นับว่าช้าเป็นอย่างมากหวงเจียนเทียนกล่าวแล้วเริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ